สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโกนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ3ผักสมุนไพรช่วยบำรุงเลือดแก้เลือดจางนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยครับว่าตัวเองไปตรวจเลือดมาแล้วพบว่าโลหิตจางเลือดจางไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับอันดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเลือดจางโลหิตจางเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับแต่สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากที่ร่างกายของเราขาดเหล็กครับเพราะว่าเม็ดเลือดแดงของเรานะครับองค์ประกอบหลักเลยนั่นก็คือเหล็กนั่นเองและธาตุเหล็กเนี่ยนะครับเมื่อร่างกายของเราไม่มีเหล็กนะครับโลหิตก็จะจางลงจางลงเรื่อยๆครับดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับ3ผักสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงเลือดของคุณนะครับแก้เลือดจางโลหิตจางได้ถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีผักอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 หน่อไม้ฝรั่งนะครับหน่อไม้ฝรั่งได้ขึ้นชื่อเลยครับว่าเป็นพืชผักนะครับที่มีธาตุเหล็กที่สูงมากๆครับดังนั้นใครที่โลหิตจางอยู่เลือดจางอยู่ร่างกายขาดธาตุเหล็กนะครับหาหน่อไม้ฝรั่งมารับประทานเลยครับก็จะช่วยให้เลือดของคุณดีขึ้นได้และนอกจากนี้นะครับตัวหน่อไม้ฝรั่งนะครับมีไฟเบอร์ที่สูงมากๆเลยครับดังนั้นเวลาเรากินเข้าไปแล้วจะช่วยแก้อาการท้องผูกได้อีกนะครับแล้วก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ยังเป็นพรีไบโอติกด้วยนะครับช่วยเป็นอาหารแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆด้วยดังนั้นเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์มากๆเลยครับเพราะฉะนั้นหาหน่อไม้ฝรั่งมารับประทานกันเลยครับสำหรับใครที่เป็นโลหิตจางอยู่ครับข้อที่2บรอกโคลีนะครับบรอกโคลีก็เป็นอีกผักหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำครับสำหรับคนที่ต้องการบำรุงเลือดนะครับเพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยครับนอกจากที่จะมีเหล็กสูงแล้วยังมีส่วนประกอบของแร่ธาตุโฟเลตอีกด้วยนะครับแร่ธาตุโฟเลตเนี่ยครับก็จะช่วยบำรุงเม็ดเลือดของเราให้แข็งแรงไม่แตกง่ายนะครับทำให้โลหิตไม่จางดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่เป็นโลหิตจางอยู่เลือดจางอยู่นะครับขาดทั้งโฟเลตขาดทั้งเหล็กแบบนี้หาบรอกโคลีมารับประทานเลยครับทำเป็นเมนูหลากหลายได้เลยครับกินเป็นสลัดก็ได้นะครับหรือว่านำมาทำเป็นต้มนะครับนำเป็นผัดต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับข้อที่ 3 ผักตำลึงนะครับตำลึงเป็นพืชผักพื้นบ้านของไทยครับหาง่ายมากๆเลยครับหลายคนก็ชื่นชอบในการรับประทานส่วนใหญ่หมอจะชอบกินเป็นแกงจืดตำลึงแบบนี้นะครับโหอร่อยมากๆเลยต้องบอกเลยครับว่าตำลึงเนี่ยนะครับมีเหล็กสูงเหมือนกันนะครับไม่แพ้บรอกโคลีหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งเลยครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีกากใยอาหารที่สูงด้วยนะครับใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ากากใยอาหารที่สูงของตำลึงเนี่ยเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลลดการดูดซึมไขมันนะครับทำให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นไขมันในเลือดดีขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยนอกจากประโยชน์ในการที่จะช่วยให้บำรุงเลือดของเราแล้วยังดีต่อร่างกายในด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหามารับประทานได้เลยนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับกินสัก3มื้อ4มื้อนะครับแบบนี้จะดีต่อร่างกายมากๆเลยครับสรุปนะครับ3ผักสมุนไพรช่วยบำรุงเลือดแก้เลือดจางว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับนั่นก็คือหน่อไม้ฝรั่ง ข้อที่2บรอกโคลีแล้วก็ข้อที่3ก็คือผักตำลึงนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหมอต้องบอกไว้ก่อนว่าพวกเหล็กในผักเนี่ยนะครับร่างกายจะดูดซึมได้ไม่ 100% นะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องรับประทานในปริมาณที่มากขึ้นสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องรับประทานอาหารอื่นๆด้วยที่มีเหล็กเป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะครับไข่แดงนะฮะพวกนี้ก็จะมีธาตุเหล็กที่สูงเช่นกันนะครับดังนั้นใครที่เลือดจางโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยอาจจะต้องรับประทานพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่แดงให้มากขึ้นด้วยครับหมออยากจะแนะนำเคล็ดลับง่ายๆในการเพิ่มการดูดซึมเหล็กเข้าสู่ร่างกายนะครับนั่นก็คือรับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆนั่นเองครับวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเพิ่มการดูดซึมเหล็กเข้าสู่ร่างกายนะครับรับประทานเป็นส้มก็ได้ฝรั่งก็ได้พวกเบอร์รี่อะไรต่างๆที่เปรี้ยวๆก็ได้นะครับร่างกายก็จะดูดซึมเหล็กได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับพวกชาพวกกาแฟลดการดูดซึมเหล็กเข้าสู่ร่างกายนะครับดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำครับว่าใครที่เป็นโรคโลหิตจางอยู่นะครับอาจจะต้องลดปริมาณในการดื่มชาดื่มกาแฟหรือว่าต้องคนละมื้อกันนะครับไม่รับประทานพร้อมอาหารครับเพราะว่าจะลดการดูดซึมเหล็กเข้าสู่ร่างกายจะทำให้เลือดไม่หายจางสักทีครับแนะนำเลยครับสำหรับใครที่เป็นโลหิตจางเลือดจางนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าร่างกายจะแข็งแรงนะครับแล้วก็โลหิตไม่จางด้วยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย